สวัสดีครับ เคยคิดไหมครับว่าโลกออนไลน์เนี่ยมันก็มีกฎหมายคุ้มครองอยู่เหมือนกัน วันนี้เราจะมาดูกันจะๆเลยครับ ว่าถ้าโพสต์อะไรพลาดไป บทลงโทษในชีวิตจริงมันหนักหนาสาหัสขนาดไหน โพสต์แค่โพสต์เดียวเนี่ยนะ จะเปลี่ยนชีวิตคนได้เลยเหรอ ฟังดูเหมือนจะเกินจริงใช่ไหมครับ แต่คำตอบคือ ได้แน่นอนครับ แล้ววันนี้แหละเราจะมาดูกันว่ามันเปลี่ยนได้ยังไงผ่านบทลงโทษต่างๆ ที่มีอยู่จริง เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องที่หนักที่สุดก่อนเลยดีกว่า นั่นก็คือบทลงโทษทางกฎหมายครับ ใช่แล้ว ราคาของโพสต์เนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่ยอดไลค์ยอดแชร์นะครับ แต่วัดกันเป็นค่าปรับแล้วก็โทษจำคุกเลยทีเดียว ลองดูตารางนี้นะครับ นี่คือภาพรวมของคดีฮิตฮิตบนโลกออนไลน์เลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นหมิ่นประมาท ข่าวปลอม ละเมิดลิขสิทธิ์ โอ้โห ดูตัวเลขบทลงโทษสูงสุดสิครับ ทั้งจำคุกทั้งค่าปรับ หนักๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะมาเจาะกันทีละอันเลยครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นยังไง มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยครับ ข่าวปลอมหรือ Fake News ที่เราเจอกันทุกวี่ทุกวันเนี่ยแหละครับ เรื่องนี้ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะ การที่เราแค่กดแชร์ข้อมูลอะไรไปโดยที่ไม่ได้เช็คให้ดีก่อนเนี่ย ผลที่ตามมามันอาจจะรุนแรงกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ และนี่คือบทลงโทษสูงสุด จำคุก 5 ปีครับ 5 ปีเต็มๆเลยนะ นานพอที่จะเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งไปได้เลยจริง ๆ เป็นตัวเลขที่ โอ้โห ต้องทำให้เราคิดแล้วคิดอีกก่อนจะกดแชร์อะไรไปมั่วๆเลยนะครับเนี่ย ยังไม่หมดนะครับ นอกจากจะต้องเข้าไปอยู่ในคุกแล้วเนี่ย ยังมีค่าปรับอีกสูงสุด 100,000 บาท 100,000 นี่ โห แทบจะเอาไปดาวน์รถได้คันหนึ่งเลยนะ แสดงให้เห็นชัดๆเลยว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ยเขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากแค่ไหน เรื่องต่อมาครับ การหมิ่นประมาทใส่ร้ายป้ายสีกันบนโลกออนไลน์ การคอมเมนต์เอามัน พิมพ์อะไรที่ทำลายชื่อเสียงคนอื่นเนี่ย บอกเลยว่ามันง่ายมากที่จะกลายเป็นคดีความขึ้นมาได้ สำหรับโทษของการหมิ่นประมาทนะครับจำคุกสูงสุด 3 ปีครับ นี่คือการย้ำเตือนเลยนะว่าอิสระในการแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบเสมอ จะพิมพ์อะไรก็ต้องคิดถึงผลที่จะตามมาด้วย แล้วค่าปรับล่ะ 200,000 บาทครับ สูงสุดถึง 200,000 บาท ลองคิดภาพตามนะครับว่าเงิน 200,000 เนี่ยมันแลกมากับการพิมพ์ข้อความจากอารมณ์ชั่ววูบแค่ไม่กี่วินาที มันคุ้มกันไหม มาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะเผลอทำไปโดยไม่รู้ตัว นั่นก็คือการละเมิดลิขสิทธิ์ครับ การเอาเพลง เอารูป เอาคลิปของคนอื่นมาใช้แบบดื้อๆ โดยไม่ได้ขออนุญาตเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทนะ แต่มันผิดกฎหมายแบบเต็มๆเลยครับ และดูบทลงโทษของคดีนี้สิครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ ค่าปรับสูงสุดนี่ปาไปถึง 800,000 บาทนะครับ และยังต้องโทษจำคุกสูงสุดอีก 4 ปีด้วย โห บางทีนี่อาจจะหนักกว่าข้อหาอื่นๆ ที่เราคุยกันมาตอนแรกอีกนะเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อน บทลงโทษมันไม่ได้จบแค่ในศาลนะครับ มันยังมีผลกระทบทางสังคมตามมาอีก ซึ่งเอาจริงๆนะ บางทีมันอาจจะอยู่กับเราไปนานกว่าโทษทางกฎหมายซะอีก เรื่องนี้เห็นภาพชัดมากเลยครับ การกระทำบนโลกออนไลน์ อย่างเช่นการไปบูลลี่คนอื่นเนี่ย มันส่งผลกระทบในชีวิตจริงโดยตรงเลยนะ คือมันทำลายความไว้ใจกันไปเลย หรือการวิจารณ์ใครแรงๆด้วยอารมณ์เนี่ย ก็อาจจะทำให้เราถูกสังคมแบนได้ง่าย ๆ เลย ส่วนการเอาเรื่องส่วนตัวคนอื่นมาแฉ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ความสัมพันธ์พังพินาศแน่นอน เนี่ยไม่นับผลกระทบอื่นๆอีกนะ อย่างเช่น ชื่อเสียงที่เสียไปเนี่ย ทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องงาน มันกู้คืนมายากมากนะครับ แล้วก็อาจจะโดนแบนจากโซเชียลมีเดียไปเลยพลาดโอกาสดีๆในชีวิตทั้งเรื่องเรียนเรื่องงาน และที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกผิดที่มันกัดกินใจเราเองนี่แหละ โอเค พอเรารู้ถึงความเสี่ยง รู้ถึงบทลงโทษทั้งหมดแล้วเนี่ยคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไงดีล่ะ เอาละครับ ในส่วนนี้เราจะมาเปลี่ยนความตระหนักรู้ให้เป็นการลงมือทำกัน จริงๆ แล้วมันมีแค่ 3 ข้อง่ายๆ แต่สำคัญมากๆ เลยครับ ข้อแรกเลย คือต้องรู้กฎหมายก่อน เข้าใจกติกาของโลกดิจิทัลที่เราเล่นอยู่ ข้อ 2 ต้องรับผิดชอบครับ ทุกโพสต์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการแชร์ของเรา และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด คือใช้โซเชียลอย่างมีสติครับ คิด คิดก่อนพิมพ์ คิดก่อนโพสต์ คิดก่อนแชร์ทุกครั้ง มันก็เหมือนกับคำพูดที่ว่าโซเชียลมีเดียเป็นดาบสองคมนั่นแหละครับ มันสรุปทุกอย่างได้ดีมากๆเลยนะ การใช้งานอย่างรับผิดชอบเนี่ยแหละคือกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้เราได้ประโยชน์จากมันแล้วก็หลีกเลี่ยงอันตรายไปได้ คือพลังมันอยู่ในมือเราก็จริง แต่ความรับผิดชอบมันก็อยู่ในมือเราเหมือนกันนะครับ และสุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันนะครับ ก่อนที่เราจะโพสต์อะไรครั้งต่อไป ลองถามใจตัวเองดูสักนิดว่า เราพร้อมที่จะรับผิดชอบ ต่อสิ่งที่จะตามมาแล้วจริง ๆ หรือยัง